สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องสานีป่าบรรยากาศยามบ๊ายบายพี่น้องเอ๋ย บ๊ายบายเฮากับ บรรยากาศกับบริฮอดบันไดพี่น้องพอเฮือนเฮามันมีต้นไม้มันเลยห่มเย็นดี เย็นสบายเลย ตอนนี้ กสิมาหายมั่นกับหลานสาวพี่น้องเอ๋ย หลานสาวเฮาน้องกิ๊กกี้เพิ่นก็หายมั่นเนาะเฮาก็สิมาหายซอยเพิ่นพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อ ท่านผู้ชม
สบายดีป้าลูกมาหายบ้านน้ำนอกกิกกี้เด้อ
นี่น้องกิ๊กกี้กำลังหายมั่นพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศรอบๆบ้านก็คือ มีแต่แสงแดดพี่น้องเอ้ย เนี่ยนั่นแหละยามแล้งกะมันบ้านน้อยเนาะมันก็สิเงียบสงัดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันบ่ค่อยวุ่นวายดอกบ่ค่อยมีรถมีรางคนเที่ยวพอปานใดดอก นี่ เพราะว่าบ้านเฮามันเป็นบ้านน้อยป้าดอกม่วงๆซะมาเป็นดอกแทนนะพ่อ เป็นแถบขู่ดอกเลยเนาะ เป็นแถบขู่ง่าเลยป้าดอกม่วงๆพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้มัน แม่น้องแก้มบุ๋ม ยังตักใส่กระสอบอีกคือเก่าเนาะหลังจากตากหลายแดดหลายพลแล้วพี่น้องเอ้ยหลายแดดเลยประมาณ4แดดหรือ5แดดนี่แหละ เห็นเฮาสิพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งลานทรายพี่น้องเอ้ยลานทรายกำลังสิอาบน้ำตอนนี้ ป้าไอคิว มันคือตัวใหญ่ตัวเป็นตาสั่งแท้น่ะไอคิวเป็นตาสั่งตาสั่งไอคิวพี่น้อง
ขึ้นอะไรละบาด เอาโอไปหาไหนกันลูก
นี่พี่น้องป้าหลานทรายข่อยอาบน้ำสระผมค่ะ
เป็นซาผม
เปิด
โอเคซาหัวเอ๊ะ
ทั้งยิ้มทั้งยังผู้ร้านซ้ายอยู่ตารางกับผู้ตักมันก็ถึกอยู่พี่น้องนี่แต่ผู้ดุผู้มันได้ร้านลูกอันร้านมันใหญ่จืดนี่
เรียกสิว่าพี่น้องเอ้ย
มีแต่ผู้เก่งๆยังว่ะ น้องอะ พูดอันเนยบ่อยู่มื้อนี่ อันเนยเพิ่น เมื่อบ้านย่าเพิ่น
โอเคฮะ สบายดีปะลุงเนี่ยลูก สบายดีปะล
บ้าบักุฮาม
ง
ตื้อ
<laughs> สบายดีปะลุง
ตื้อบักฮาม อาบน้ำลูกอาบน้ำสระผมโอ้ยคนเก่ง
อ่ะแนมกล้องนี่นะป่าน
<coughs> มีร้านชายผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยในเฮือนก็ได้ นี่แหละนี่แหละ เอิน อีแม่ใหญ่นั่นแม่ใหญ่จื้นน่ะจนเอิ้นอีลอยบ่เอิ้นบักฮามได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากให้มันแบบว่า เพิ่นอยากให้แบบว่าน้องไอคิวอยู่ดีมีแห้งอะเด้เพิ่นก็เอิ้นอีลอยอีลอยเพิ่นบ่เคยได้ผู้ชายจักเทื่อ
เบิ่งผมให้ทุก
พูดพูดโอ้ยสมาเป็นตาสั่งแท้ว่าพูด พูด อ้า แต่ไอคิวไอคิว คิวเอ้ย
เอ๊ะนั่
คิ
น
ว
สบายดีป้าลุงเนี่ยลูกเอาไหม คิดสิอาบน้ำกันเด้อป้าลุงบอกป้าลุงไหมคิดอาบน้ำกันเด้
ไอคิว
อ คิดอาบน้ำกันเด้อเอ๊ะ
อาบเลยไอคิวบัดนี้ไปแล้วนะป้าสิลงไปแอนคนมันกันเด้อบัดนี้เด้อ เด้อบังห้ามอาบน้ำกับแม่เด้อลูกเด้อ เออ เอ๊ะตื้อ สัก
ก่อน
น้องไอคิวอาบน้ำพี่น้อง ป้าแข่งขากระตุนกระโตนะพี่น้องเอ้ยน้องไอคิวแบบเป็นผู้ชายเตี้ยค่ะ
ใช้ขาสั้นจ้า ขาสั้นบ่เนี่ยสิมีเมียน้ำหมูบ่เด้ผู้สาวบ่แลนปบบ่เนาะคิว
ตั้งตากะฮีบขากะสั่นบ่
อ่า
หน้ากะใหญ่ๆจ้ะอุ้ยพูดพูดพูดเป็นบิดเบือนบิดเบือนอยู่อ่ะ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 
ผู้บ่าวกับผู้สาวก็แลนปบแล้ว เพิ่นเย็นน้ำเย็น
อ่ะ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  อ่ะ อืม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 
ฮะฮะเฮ้
มันหนาวเลยค่ะเฮ้ย
เออ
อาบให้มันไวๆนี่
เอา
น้อง เฮาก็สิไปเก็บมัน กับพ่อใหญ่จ่อยแล้วก็ น้องกิกกี้ ขี้ดินอบกุ้มกุ้มแท้เนาะ โอ้ พอน้องเบี้ยวก็จะอยู่ทางหลังไปแล้วพี่น้อง นี่น้องกิกกี้ก็เอาคนละคำซ้ำกับพ่อใหญ่ ลุยเลยค่ะ เพราะเขาสิมาเอาบ่จังเจ้าจังตักนะ
เอ๊ะต่างหายไว้
หายไว้ซื่อๆนี้ เพราะว่าอันมันตาก
โอ้ย
<coughs> มันตากแดดแต่เฮิงเลยนะพ่อ
อยากได้หาหน้าไปแล้วไปขาย
<laughs> แค่ว่าง่ายพ่อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องไม่เอาตั้งกล่องไก่ไก่ผม ไม่ใช่คำสั่งหน่อย เพราะว่าป้าจะจับให้
นั่นแต่บ่ได้เอาเงินเขาทงให้เขาเนาะ
จับ เอาไงลูก
โอ้ยถ้าชาติมันก็พอ มันมีสองใบผมใบเดียว
โอ้ของมันง่ายของงาน
มามามาคิดว่า
เอาไปซ้ำหน่อยแล้วพอ
สอบเขานำ
เราได้หันมาไปเลย มันบนเป็ดนี่นะล้วน
เขานำที่สิ
แล้วมันก็กระบะได้เลยพอ มาย่อซะ ว่ามันสิหา พอดีเลยพอไป
ไปไว้ดิ
ตั้งไว้นี่แหละ
เฮ็ดในคนมันน่ะเพื่อน
นี่ก็ได้ตึกไปเยี่ยมเหมาะ
ไปไป
มาแรงไปติ๊กกิ๊ก
เออ มันจะไปกับพ่อมันอยู่หน้ามันพูด
เอาไปยังอยู่นะ
เอามันถือโทษเหรอ
โอ้ไปโลดไปโลด พ่อหมดพ่อเธอบอกไปดอกกิ๊กเลย
ไอ้ตึก
เธอก็บอกไป
ไปเลย
เสื้อนี้ เสื้อควบป่าไม่ไปไป
ป่ากันไป
บ่เห็น
ไปเบิร์ดแล้ว
นก
เดี๋ยวนี้มันจะเอาไปกับเขา
นะยังไม่ได้ผ่าน
เอาไว้
จักสิได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ย
กูได้สามชาติมันนี้ชาติเดียวยังพอได้เลย
มันกับบไดลาย
โอ้ย
เขาได้ใช้ยาว่า โกย
กล้วยสอง กล้วยหนึ่งกล้วยสองหมดเลย
เขากล้วยทั้งพ่อทั้งลูกได้
เออ
ใส่ยา เอามาใส่อีกกิ๊ก
อีกปูนรู้ไหมโอ้
ถ้าได้สี่เลยเด้อ ห้า
ครับ อ๋อ หนึ่งสองสาม นะปฏิปตักอะไรเขาชอบมันโง่แท้ๆนี่
เฮ้อ
เฮ้ย
พอใหญ่ให้ล้านเนาะ
ครับ เอาไว้รวม
โอ้ยพอมีแต่กระสอบขาดขาดขนาดนะ
เอาบอลของ
อะไรก็ได้มันขาดไปเลย
โอ้
นี่กระสอบสีดำนะเอามา
ครับ มาพูดมา
เอาใส่กิ๊ก
นี่เอาเบิดเนี่ยมาแล้วของ งานที่นั่น เอากิโล
กำลังตักพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามบ่ายพี่น้องเก็บมันซอยพ่อใหญ่จ่อย เป็นยังไงมาโมกินกี้แซ่บได้ ใส่ใบผักบัวมันใหญ่จืดละลาย พอเจ้ากับพาไปติแมลง เนาะโอ้ยจะมาเทศถิ่นของเลยอีก
ไม่แม่งบ่ประเทศ
ใส่ยางโก้ย
สอง
โอ้ยนี่นะ
ได้หยุดเอาสอบมา
ยามาใส่
พยายามหัวดีจัง
โอ้ยพอดีหมองไหนวะ
แม่บ้านจะมาได้หรือเปล่า
ปะปะมาพี่เขา มันก็ได้เท่าไหร่ มันก็ได้6 สอบ
โดนกิ๊กโดน นะ
หาก็ได้6 สอบพี่น้องเอ้ย สิได้อยู่ประมาณ8 สอบ9 สอบเนาะพอเนาะ
เอา อืม
เฮาก็เอาใส่รถไถไปขายติพ่อ เฮาก็ค้าเป็นอยู่
จะใช้แล้วไปขาย
ให้หมอกิ๊กเมื่อก่อน
แต่ของปัญญา
โอ้ พี่น้องเอ้ยเจ็ดอันนั้นหลุดเมื่อหลุดตีนโพดโพ โพดโพมักหมูมักเต โอ้ มาลำเบิ่งข้างนอกก็งามอยู่ได้พอลองบิวเอ้ยเนาะ
ข้างในยังบ่ทันแล้วสวัสดีพี่น้อง
อ๋อข่อยเบิ่งข้างในข่อยว่าโอ้ยมันคือกี่หลายแท้ข่อยว่า
เพราะว่ามันป้อนคอเข้าไปได้ก็เลยแต่งข้างนอกแล้วจังเป็นระเบียบเลยจะเข้าไปทางในแต่งอีกรอบหนึ่ง
อื มอืมอืม อืมอืม อืมอันนี้เนาะ ได้แล้วใกล้สิแล้วเลยเด้อนี่เนาะ ป่องนี่ก็ได้ พ่อใหญ่ไหลงัว หุยหุยอยู่ อันนี้สิเป็นร่องของบ่อตายพี่น้องเอ้ยนี่ เขาใส่ จังซี่พี่น้องนี่นี่อันนี้สิใส่ซ่องลมอันดำๆเนี่ยเขาใส่ซ่องลม ใส่ซ่องลมพอดีใส่เบิดสามห้องซ่องลม อื่นก็คือสิได้ทั้งนี้เนาะอื่นเนาะ
แม่นแล้ว
นี่ เพิ่นเหตุงานสองไอ้น้องพี่น้องเอ้ย สั่งสองคน ใกล้น่ะเด้หนีหมดแล้ว <laughs> ใกล้น่ะบ่ได้ท่านได้มาพี่น้องเอ้ย เอาคือนั่งเลยคือยังไม่แล้วนี่
นั่งเศร้าเมื่อยพ่อใหญ่จ่อยยังไปเอากระสอบ
โอ้พ่อใหญ่จอยยังไปเอากระสอบ นี่แหละเขาก็สิหายซอยเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มัน แต่ว่ายังมีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันไปเอา
แล้วบอกเร็วใด
หนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้
แข่งขักเลยพี่น้องเลย เพาะในสักกระสอบ หอบกระสอบเจ้าขึ้นไม่เหลือกระสอบกระขาดบ่
ครับ เอามัดมานะจะกระสอบไปได้หรอครับ
นี่เอาตัวนี้ดีกว่า ตักมา นี่ จักจะได้จักสอบ เขาก็ได้จักสอบ2 4 5
หาสอบ
8สอบเลย
โดยขน่อย
มันก็ได้8สอบ น้องกิ๊กกี้เป็นตากล้องให้ป้าอันน้องไง ให้น้องกิ๊กกี้เป็นตากล้องมา เห็นยังบ่กี้มาทางพี่ก็ได้ เขาจะว่าพ่อหรือเปล่า เอาแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ๋ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ สบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี